10. สัมมาวัตนสูตร ว่าด้วยการประพฤติชอบ 90. ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุสงฆ์ถูกสงฆ์ลงตัดสปาปิยสิกากรรม แล้วพึงประพฤติชอบในธรรม8ประการคือ 1. ไม่พึงให้อุปสมบท 2. ไม่พึงให้นิสัย 3. ไม่พึงใช้สามเณรอุปถาก 4. ไม่พึงรับสมมุติ เป็นผู้สั่งสอนภิกษุณี 5. แม้ได้รับสมมุติแล้ว ก็ไม่พึงสั่งสอนภิกษุณี 6. ไม่พึงรับสมมุติอะไรอะไรจากสงฆ์ 7. ไม่พึงดำรงอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าอะไรอะไร 8. ไม่พึงให้ประพฤติ วุตฐานวิธีเพราะตำแหน่งเดิมนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ถูกสงฆ์ลงตัดสปานิยสิกากรรมแล้ว พึงประพฤติชอบในธรรม8ประการนี้ สัมมาวัตนสูตรที่10จบ ตติวรรคที่4จบ